ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ จักรพรรดิเทพนั้นเป็นตัวตนที่ทรงพลังอย่างมาก แม้ว่าเราต้องการจะสังหารตัวตนระดับจักรพรรดิเทพขั้นต้น มันเป็นเรื่องที่ยากอย่างมาก เว้นแต่คุณจะมีระดับการบ่มเพาะที่แข็งแกร่งกว่าอีกฝ่าย แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าหลินเทียนในตอนนี้จะมีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์ แต่ด้วยแรงกดดันภายในเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ พร้อมกับเขาจะได้ควบคุมร่างของตัวตนระดับจักรพรรดิเทพ มันจึงทำให้ตัวเขาในที่แห่งนี้แทบจะอยู่เหนือกว่าผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิเทพด้วยซ้ำ และด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะลงมือสังหารอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายภายในที่แห่งนี้ เจ้ามนุษย์ สายตาของราชาโกลาหลพันเย็นชา ในขณะที่มันประสานไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธจัด ในช่วงเวลาสั้นๆ ผู้พิทักษ์ระดับจักรพรรดิเทพถึงสองคนได้ถูกสังหารไปแล้วในที่แห่งนี้ และคนที่ลงมือทำเช่นนั้นก็เป็นเพียงผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์เท่านั้น นี่เจ้าทำไมไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย เพราะเมื่ออีกฝ่ายจ้องมองไปยังศพของจักรพรรดิเทพที่ถูกควบคุมโดยหลินเทียน มันจึงทำให้อีกฝ่ายได้กล่าวถามออกมาด้วยสีหน้าที่สงสัย ซึ่งมันเห็นได้ชัดว่าหลินเทียนที่อยู่ภายในเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยแม้แต่น้อย และในเวลาเดียวกัน ผู้พิทักษ์อีกสองคนก็สามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้เช่นเดียวกัน ก่อนที่มันจะทำให้พวกเขาต้องรู้สึกตกตะลึง เพราะข้าเป็นคนดียังไงล่ะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้นก่อนจะหัวเราะ เมื่อคำพูดของเขาจบลง เขาก็ได้เคลื่อนไหวออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเข้าไปใกล้บุคคลทั้งสาม รักษาสติพวกเจ้าไว้ให้ดี และรีบถอยออกไปจากที่นี่ก่อน อย่าไปเผชิญหน้ากับมันในตอนนี้ ราชาโกลาหลได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา ในฐานะผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิเทพขั้นปลาย เขาไม่ได้โง่ เขารู้ดีว่าหลังจากที่เข้าสู่เส้นทางนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ตำแหน่งของพวกเขาในตอนนี้ มันทำให้เขาสัมผัสได้ว่า แรงกดดันในที่แห่งนี้มันมากกว่าด้านนอก และทำให้พลังที่พวกเขาใช้ปกป้องจิตวิญญาณนั้น ไม่สามารถต่อต้านแรงกดดันในที่แห่งนี้ได้ แต่ภายใต้สถานการณ์นี้ หลินเทียนกลับไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้ผู้พิทักษ์ทั้งสองตระหนักได้ถึงสิ่งนี้ ก่อนที่พวกเขาจะพยักหน้ารับ และรีบถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว พวกเจ้าเข้ามาถึงนี่แล้ว คิดว่าจะสามารถกลับออกไปได้อย่างง่ายๆงั้นหรือ หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา เขารวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงหนึ่งก้าวก็สามารถย่นระยะทางได้ไม่มีสิ้นสุด ก่อนที่เขาจะเรียกใช้พลังที่หลงเหลืออยู่ในร่างของจักรพรรดิเทพคนนี้ เพื่อปิดกั้นทางหลบหนีของจักรพรรดิเทพคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะส่งหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไป พร้อมกันนั้นปรากฏเสียงคำรามของมังกรและนกฟีนิกซ์ดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ซึ่งในตอนนี้เขาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยที่จะลงมือ เขาไม่คิดจะเก็บออมพลังใดๆ ก่อนจะโจมตีออกไปอย่างสุดกำลัง ก่อนที่หมัดซึ่งถูกล้อมรอบไปด้วยมังกรและนกฟีนิกซ์จะพุ่งตรงเข้าหาคนทั้งสามในขณะที่สีหน้าของราชาโกลาหลพลันเปลี่ยนไปอย่างมากก่อนที่เขาจะปลดปล่อยพลังออกมาเพื่อต้านรับการโจมตีนี้โดยตรง ซึ่งในเวลาเดียวกันผู้พิทักษ์ทั้งสองก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจะทำให้ดวงวิญญาณของตนคงสติเอาไว้โดยใช้พลังอย่างมากในการกระทำเช่นนี้แต่อย่างไรก็ตามภายใต้เส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิดพวกเขาทั้งสามกลับถูกกำลาบภายใต้แรงกดดันอันทรงพลังจนส่งผลให้พลังของพวกเขาถูกลดทอนลงอย่างมากยกเว้นราชาโกลาหลที่ยังพอหยัดยืนอยู่ได้ในขณะที่ผู้พิทักษ์ทั้งสองแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในเวลานี้ บุ้ม คลื่นพลังปะทะได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากการปะทะของพวกเขาทั้งสี่ในขณะที่หลินเทียนได้ควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพให้ก้าวเดินออกไปข้างหน้าก่อนจะไปปรากฏตัวตรงหน้าของผู้พิทักษ์อีกคนในทันที นั่นถึงกับส่งผลให้สีหน้าของผู้พิทักษ์คนนั้นถึงกับเปลี่ยนไปในทันทีก่อนจะรีบก้าวถอยกลับไปอย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามภายใต้การปรากฏตัวของหลินเทียนอีกฝ่ายแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในเวลานี้ก่อนที่หลินเทียนจะยกมือขึ้นแล้วชกลงไปที่หัวของอีกฝ่ายอย่างจัง ฟุบเลือดได้สาดกระเซ็น และในเวลาเดียวกันนั้นร่างของชายคนนั้นก็ได้เกิดอาการสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนที่วิญญาณของเขาจะถูกดึงออกจากร่างและก็ค่อยล่องลอยเข้าสู่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้อย่างช้าๆหลินเทียนได้โบกมือออกไปก่อนจะฟาดฝ่ามือทุบเข้าใส่วิญญาณของชายคนนั้นก่อนที่มันจะแหลกสลาย ภายในสถานที่แห่งนี้มันเป็นเรื่องง่ายมากที่ข้าจะสังหารจักรพรรดิเทพเขาได้กล่าวพึมพำขึ้นในขณะที่คำพูดของเขาจบลงเขาก็ได้หันมองออกไปทางราชาโกลาหลและผู้พิทักษ์อีกคนก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปตรงหน้าอย่างไม่ลังเล เขาได้โบกมือก่อนจะส่งหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไปอีกครั้งเจ้ามดปวกเจ้าอย่าได้มั่นใจเกินไปนักในขณะที่ดวงตาของราชาโกลาหลพันเต็มไปด้วยประกายอันเย็นเยือกก่อนที่เขาจะร้องคำรามออกมาและในเวลานั้นเองที่เหนือหัวของอีกฝ่ายก็ปรากฏวัตถุที่ทรงพลังอย่างมากพร้อมกับแรงกดดันอันทรงพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมา อาวุธระดับจักรพรรดิหลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีจริงจัง มันเป็นเตาโกลาหลและเป็นอาวุธระดับจักรพรรดิเทพที่กำลังล่องลอยอยู่เหนือศีรษะของจักรพรรดิเทพในขณะที่อีกฝ่ายกำลังจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยแววตาอันเย็นเยือกที่ราวกับต้องการจะกลืนกินเขาทั้งเป็น เดิมทีอีกฝ่ายก็ไม่ได้ต้องการจะสังเวยอาวุธระดับจักรพรรดิออกมาเพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมากและในตอนนี้ราชาโกลาหลเองก็ได้ใช้เจ้าสิ่งนี้คอยปกป้องจิตวิญญาณของตนเอาไว้แต่ในตอนนี้หลังจากที่เขาสังเวยเตาโกลาหลออกมาแล้วแม้ว่ามันจะทำให้พลังต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้มากแต่เขาก็ยังมีข้อเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงคือเขาไม่สามารถเรียกใช้พลังทั้งหมดในที่แห่งนี้ได้เพราะถึงอย่างไรเขาก็ต้องเผื่อพลังเอาไว้คอยปกป้องจิตวิญญาณของตนมิฉะนั้นแล้วมันอาจจะทำให้วิญญาณของเขาติดอยู่ในที่แห่งนี้ก็เป็นได้ แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เขาไม่มีทางเลือกอื่น หลังจากที่เห็นผู้พิทักษ์ถูกหลินเทียนสังหารไปทีละคน และดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของหลินเทียนในที่แห่งนี้จะไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย มันจึงทำให้เขารู้สึกวิตกกังวล และสัมผัสได้ถึงอันตราย นั่นจึงทำให้เขาไม่เหลือทางเลือกอื่น นอกจากสังเวยอาวุธระดับจักรพรรดิออกมา ทันทีที่หม้อโกลาหลถูกเรียกใช้ แม้แรงกดดันภายในเส้นทางแห่งนี้จะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังทำให้ระดับพลังของเขาทะลวงสู่ขั้นกลางของระดับจักรพรรดิเทพ แต่มันก็ยังห่างไกลจากความแข็งแกร่งในยามปกติของเขาอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังทำให้ความเร็วของจักรพรรดิโกลาหลเพิ่มขึ้นอย่างมาก ก่อนที่ฝ่ายจะพุ่งเข้าหาหลินเทียนในพริบตา ซึ่งท่าทีของหลินเทียนนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะก้าวถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว เขาได้ล่อจักรพรรดิโกลาหลและคนอื่นๆ เข้าสู่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเขาก็สามารถสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งของคนอื่นๆในที่แห่งนี้ถูกลดทอนลงไปอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นตัวเขาเองกลับไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แต่ในทางกลับกันมันถึงขั้นทำให้ราชาโกลาหลต้องยอมสังเวยอาวุธระดับจักรพรรดิออกมา ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่เขาจะสามารถจัดการได้อย่างง่ายๆ เพราะพลังที่มันปลดปล่อยออกมานั้นทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม ในขณะที่เขาได้แต่ก้าวถอยกลับไปในสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวที่ปลดปล่อยออกมาจากอาวุธชิ้นนั้น ถึงแม้เขาจะเกิดความหวาดกลัวต่ออาวุธชิ้นนี้ แต่ภายใต้สถานการณ์ตอนนี้ เขาก็ยังพอจะมีทางที่ใช้แก้สถานการณ์นี้ได้ เพราะในฐานะเขาที่เป็นผู้ถือครองกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งสามารถใช้กำลังแรงกดดันภายในที่แห่งนี้ได้ นั่นจึงทำให้เขาเลือกที่จะถอยกลับเข้าไปในส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ราชาโกลาหลเองก็ไม่ลังเลที่จะไล่ตามออกไป โดยอาศัยพลังจากเตาโกลาหลที่อีกฝ่ายสังเวยออกมา เพราะเขาในตอนนี้ต้องการที่จะกำราบหลินเทียนให้เร็วที่สุด เพราะหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป มันอาจจะกลายเป็นเขาที่จะต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่อันตรายเช่นนี้ เพราะพลังที่เตาโกลาหลปลดปล่อยออกมา มันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปภายในที่แห่งนี้ ในขณะที่หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไปทางราชาโกลาหลที่ยังคงไล่ตามเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับความเร็วของอีกฝ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานบนถนนเส้นนี้ก็ปรากฏกลุ่มหมอกสีขาวจางๆขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ในขณะที่เขาได้หลีตามองออกไปทางราชาโกลาหล ซึ่งกำลังไล่ตามเข้ามาจากด้านหลัง ก่อนที่จะยังคงพุ่งตรงเข้าไปในกลุ่มหมอกเหล่านั้น ในขณะที่หลินเทียนไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แต่ในทางกลับกัน ราชาโกลาหลเองก็ได้พุ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเล แต่อย่างไรก็ตาม ทันทีที่เขาเข้าสู่กลุ่มหมอกเหล่านั้น ร่างของเขาก็เกิดการสั่นไหวในทันที พร้อมกับความคิดที่จะถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ นี่มันอะไร ในขณะที่อีกฝ่ายรีบพุ่งเข้าไปยังกลุ่มหมอกเหล่านั้น มันก็ทำให้จิตวิญญาณของเขาเกิดความสับสนวุ่นวาย พร้อมกับความทรงจำส่วนใหญ่ที่ค่อยๆลบเลือนไป ซึ่งทำให้อีกฝ่ายแทบจะลืมใช้พลังเพื่อปกป้องจิตวิญญาณของตนด้วยซ้ำ เป็นยังไงบ้างล่ะ รสชาติของการที่จำอะไรไม่ได้ หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยสีหน้าเย้ยหยัน ก่อนที่เขาจะควบคุมร่างจักรพรรดิเทพ พุ่งตัวออกไปปรากฏตัวที่ด้านหลังของราชาโกลาหล ก่อนจะยกมือขึ้น แล้วชกหมัดอันหนักหน่วงเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างจัง